สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวันนี้จะมาแนะนำในการเช็คเพศห่านนะครับพอดีห่านเหลือตัวเดียวว่าจะเช็คและก็ส่งให้ลูกค้านะครับ วิธีการนะครับไม่ยากเลยนะครับผม วิธีการนะครับ จะหันมุมก่อน หันมุมดีๆก่อน นะครับวิธีการนะครับผม จับห่านลงอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ลง ครับจับห่านลงอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็จับขาเขาออกอย่างนี้นะครับผม ถ้าเอาขาเขาอันนี้เขาจะยันนะครับ อันนี้เช็คให้ดูแค่ตัวเดียวครับพอดีมันมีแค่ตัวเดียวอีก2ตัวนี่อยู่ที่ทุ่งนานะครับ วิธีการก็คือจับนะครับพลิกออกอย่างนี้นะครับผม ค่อยๆเกลี่ยนะครับค่อยๆเกลี่ยอันนี้ห่านประมาณ2อาทิตย์นะครับผม2อาทิตย์นะครับ จับนะครับจับประมาณนี้ขาเขาอยู่ประมาณนี้มือหนึ่งของเราลงมาข้างล่างแล้วก็จะมีอีก2นิ้วนี่เกลี่ยตรงนี้นะครับ นะครับ2นิ้วนี่เกลี่ยตรงนี้ตรงนึงนะครับผม นะครับค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยนะครับผม นะฮะดูนะครับผมค่อยคลี่ออกคลี่ออกคลี่ออกนะครับ คลี่ออกไปทีนี้ถ้าตัวผู้มันจะเป็นนอขึ้นมาเลย นะครับ คอยดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะอ๋อมีคลี่ออกมาด้วยนี่ฮะนอเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นตัวผู้เห็นไหมฮะมันนอออกมานะฮะ เห็นไหมครับ ตัวผู้ 100% ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจีบจีบเหมือนกลีบนะครับแต่ตัวผู้มันจะเป็นนอขึ้นมาให้เห็นเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมันอาจจะติด ฉี่ติดอันนี้อีกเขานะฮะ ดูอีกทีนะครับผมนะครับเอานี้สอดเข้าไปตรงขาตรงนี้นะครับ ดูครับ เดี๋ยวทำนานนะครับเดี๋ยวเขาจะเจ็บแล้วเขาจะเมื่อย นะครับค่อยๆเกลี่ยนะครับเกลี่ยสังเกตดูนะครับเกลี่ยออกปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีนอนอขึ้นมา สังเกตดูนะครับมันจะมีนอนอขึ้นมาเห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเนี่ยจู เขาจะเป็นนอนอขึ้นมาเห็นไหมฮะ เห็นฮะ เห็นไหมจูเขาจะเป็นแหลมๆออกมาเห็นนะ สังเกตเห็นไหมฮะจู จะเป็นแหลมๆออกมาเลยเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู นะครับอันนี้ตัวผู้ 100% ครับตัวผู้ เห็นไหมนอนอขึ้นมาเห็นไหมนี่ โอเค เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหลกันฮัลโหล เอ๊ะกระดิกหางยังยังเลย มาจับเช็คเพศฉันเหรอ ฉันยังตัวเล็กๆอยู่เลย ฉันยังตัวเล็กๆเจ็บไหมครับ เจ็บแค่นิดเดียวเนาะ อ๋อ ไปจับจูเขาเขาก็เลยอันนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับผม บอกสิตัวผู้ครับ ตัวผู้เนาะ อาจจะ พาไปเดินเล่นไหม พาไปเดินเล่นไป เดี๋ยวพาเขาไปเดินเล่นก่อน พาเขามาเดินเล่นนะครับ มาเดินเล่นไป เดินเล่น เฮ้ย เล่นเนาะ ฮะ ครับไม่ต้องมา กินหญ้าไป กินหญ้า กินหญ้ากินหญ้า กินหญ้าไหม กินหญ้าครับกินหญ้า เที่ยวเล่น ไปไหนไปไหน อย่าไปนะมีรถแล้วนี่เห็นรถชนแล้วนี่ เห็นรถแล้วนะรถชนแล้วนี่ รถชนเด้อ จะกระโดดนี่ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับบอกสิ หนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ตัวเล็กอยู่ครับ ตัวเล็กอยู่นะครับ ตัวเล็กอยู่นะครับ เขาจะคุ้น จะสนิท ถ้าเล่นกับเขาบ่อยๆเขาก็จะคุ้นเขาจะเชื่อง พวกนี้นะครับถ้าเลี้ยงเขาดีๆเขาจะเชื่อง เขาจะเล่นกับเรา เขาจะเชื่องมาก กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำมากินน้ำ น้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง PetchDee Computer Solar Cell Farm-Suan ริมทุ่งเพชรดีนะครับผม วันนี้นะครับจะมาเช็คเพศของห่านหัวสิงโตหน้าย่นนะครับผมสีขาว นะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับนี่ตัวใหญ่เริ่มเทิม เดี๋ยวจะเช็คดูก่อน พอดีเมื่อวานเช็คโทเล้าไปแล้วเป็นตัวผู้นะครับวันนี้จะขอเช็ค2ตัวเนี่ยจะเป็นตัวผู้หรือเมีย นะครับ วิธีการเช็คก็เหมือนเดิมนะครับผม ที่การเช็คนะครับผมก็จับเขาคว่ำหงายอย่างนี้นะครับผม นะครับจับประคองเขานิดนึงนะครับจากนั้นก็ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะครับตัวเมียเขาจะเป็นกลีบๆนะครับผม นี่ครับนะ ไม่เหมือนกับตัวเล็กเมื่อตัวเล็กครั้งก่อนเห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นกลีบนะเขาเรียกว่าตัวเมียนะครับตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผม ตัวเมียครับปล่อยออกไปก่อน นะครับตัวนั้นปล่อยไว้ทางนู้นแล้วจะได้ ไม่พลาดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ดูนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็คลี่ออกเหมือนเดิมนะครับผม คลี่ออกทีละนิดเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆค่อยๆนะครับต้องทำค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เมื่อกี้ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็เห็นกันแล้วเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นไหนขาวๆผมนึกว่าแต่จูเขา นะตัวนี้ดูนะครับว่าตัวเมียตัวผู้ โอ้โอ้โอ้ย เนี่ย เป็นคู่เลยครับผู้เมียเห็นไหม จูออกมาเลยนี่ เห็นไหมครับ จูออกมาเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยเนี่ยจูเขาเห็นไหมครับนี่จูเนี่ยขาวๆเห็นนะฮะขาวๆนี่เป็นนอๆออกมาเลยเห็นไหม ดูในกล้องที่เห็นไหมลูกเห็นไหม ดูนะดูนะผู้เมีย ดูนะครับนี่ปื๊ด นี่โอ้ยขี้ออกมาด้วย เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับมีจูออกมาเลย นี่จูเขา ไอ้ใช่อย่าลองอย่าลอง
มันเจ็บ
มันเจ็บ
ตัวพ่ออนัมจัง
นี่เห็นไหมครับมีจูออกมาครับขาวๆเนี่ยครับเป็นนอนๆเลยครับขาวๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีจูออกมานะครับเนี่ยจูขาวๆเห็นไหมครับอันนี้จูแน่นอน 100% ครับผมอันนี้ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้
ครับ
โอ้ยตัวมันไปนู่น
ไหม หนักเลยใช่ไหม
นี่ไงนมมันนมมัน
ถีบ
ทีนี้นะครับพอเราเช็คได้แล้วว่าตัวนี้ตัวผู้นะครับผมก็มารัดนะครับเอามารัดนะครับซ้ายขวาจะได้รู้ว่าเป็นตัวผู้ที่รัดซ้ายขวาเนี่ยเพราะว่าห่านของผมมันมีหลายสายพันธุ์ คือก็จะได้ เข้าใจว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียนะครับรัดอย่าให้แน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะรัดขามันเกินไปนะครับก็รัดประมาณนี้ นะครับ เพราะเขาจะโตเร็วห่านเขาจะโตเร็วนะครับเราต้องรัดไม่แน่นมาก ถ้ารัดแน่นมากจะรัดขาเลยนะครับผม ยกขึ้นอีกหน่อยลูกยกขึ้นอีกหน่อย นะครับ รัดขาเขาไว้
ตัวขี้ใส
อันนี้คือตัวผู้นะครับผม ตัวผู้อันนี้ห่านหัวสิงโต หน้าย่นนี่ผมจะขายตัวหนึ่งตัวนี้นะครับตัวหนึ่งตัวละ 7,000 นะครับคู่หนึ่งคู่ละ 14,000นะครับผม
นี่
ปล่อยลูกปล่อย
ก็จะเป็นนมอ่ะ
ไปจับอีกตัวหนึ่งมา
โอ้
เปิดประตูเลยไปจับตัวหนึ่งมาตัวเมียรัดข้างเดียว ประตูเปิดไว้ลูกเปิดประตูเปิดไว้ให้เขาไปมาอิสระเลยปล่อยเขาไปอยู่กับไก่เขาอยู่สองตัวเขาเหงา จับมาลูกจับมา ค่อยๆลูกยกไปจับกับพี่ลูกไปจับ ไม่ต้องปิดประตูลูกไม่ต้องปิดประตู ตอนนี้ตัวเมียนะครับผมตัวเมียก็จะรัดแค่อันเดียวข้างเดียวนะครับผม
หัวใจมันเต้นแรงมากเลยดูมัน
นะครับ รัดแค่ข้างเดียวนะครับผมตัวเมีย
ทำไมได้กลิ่นขี้ด้วย
อันนี้ก็จะได้รู้ว่านี่นะห่านหัวสิงโตหน้าย่นสีขาวโอเคปล่อยเลยครับ
ไปหาเพื่อนเลย
นะครับอันนี้เป็นสีขาวนะครับหน้าย่นจะได้รู้นะครับ จะได้รู้นะครับว่าตัวนี้คือหน้าย่นนะครับผม นะครับเดี๋ยวมันจะมีหัวสิงโตสีขาวหน้าเรียบก็จะรัดเป็นสีฟ้านะครับผมถ้าสีเขียวคือหน้าย่นนะครับถ้าสองข้างคือตัวผู้ถ้าข้างเดียวคือตัวเมียครับผมโอเคครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงท่านไหนที่ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบใจก็กดให้หน่อยก็ดีนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนเลยนะครับผมนะครับชอบไม่ชอบก็บอกกันมาครับผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำทักทายนะครับพูดคุยกันได้นะครับผม ยังไงก็มีความรู้สาระดีๆอย่างนี้ผมก็จะ ทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ตีนโตนะครับเอาปล่อยไว้กับไก่ตีนโตเขาก็คงจะอยู่ด้วยกันได้อยู่ละ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ